สามแม่เสือสาวในตา
พออีหล่าคือคือคนเป็ดตะคิวแท้ลูก
เอาใหม่ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนรักถวย เมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรง น่ารองริม ชิมได้ไหม
แอลลัน
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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 
แสงตะวันแสงจันทร์แสงดาวพลางพราวเป็นประกาย คนเมามี บ่ได้แกล้งอยากอยากเห็นมาตัวเพลงเนี่ยเพลง
จบ มันไม่จะ มันถือว่าไหวเหรอดิ
ไปยัง
เห็นว่าไปเฮ็ดหนามาว่าหน้าตาแบบทั้งเส้นทั้งสีมันพ่อตายเหรอดิเดี๋ยวนี้
มันเป็นอย่างก็สิพ่อตายมันตาหักมันโลมันเพิ่มเป็นมันเป็นตะเบิงบัดสมอง
มันเมียมันลาดิเฮ็ดอยู่เนี่ย
คิดอันนี้ก็เมื่อคิดว่าเถ่าๆดิสิพ่อเมื่อยตี
ไปลูก
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นนักแสดงมันต้องทำได้ทุกอย่าง
ไป ไปไป
อ่ะ
ขอคนละคน ขอคนช่างมัน
คนละครั้งเหรอลูกหนูจะ
เจละคน
ค่ะขอคนละครั้ง
หนูจะบอกว่าคนละครั้งใช่ไหมคะ
เบคมาก่อน เบคมาก่อน
เอามามามาเอา
โอ้ยตายแล้ว
แม่เสือสาวนะอาจารย์
เพราะคนละคน
โอ้อะ
หนึ่งยืนตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวต้องโฟกัสนั่นน่ะหาให้ลูก
หนึ่งสองสาม แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้ม
น่ารองริม
หน้ารองริม
<laughs> ชิมได้ไหม
ชิมได้ไหม
ป้า
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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  เอวมากังฟู
รู้สึกเหมือนนกพงศกรในวัยเด็กเลย ก็คือแต่
คือครับว่าจะว่า
คือยังวะเอาอันนี้ไผในวัยเด็กมาเนี่ย
พ่อครับผมยอมแพ้เดี๋ยวครับ
บ่ได้ลูกเขาต้องสู้สู้ให้มันสุดชีวิตลูก
หนึ่งสองสามแม่เสือสาวในตาสวยอ่อนรักช่วยเมื่อเธอยิ้ม
อุ้ย
โอ้เย่
เสน่ห์แรง
อัปไป
น่ารองริม
เฮ้ เฮ้
ชิมได้ไหม แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดังอะดังปัดปัดปั ดปัดปัด
ปาดถ้าป่านนั้นมึงก็ว่าผมอยู่เอาย่ำเปียเลย
พ่อคะ
ครับ
พ่อค่ะ
เอาเออหอดเขี้ยวละเด้อ
คิว
คุณย่าก่อนไม่ได้แล้วลูก
ไม่ค่ะคิวพ่อเถอะค่ะ
โอ้ยจะไป
เอาเอาตามอายุ
เอาคุณย่าก่อนก็ได้ค่ะ
ไป
อุ๊ย
เอามาเอาไม่มาแล้วก่อน เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่ารองริมชิมได้ไหม แอวลั่นปัดลั่น แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแสงแอวมันลั่นเสียงดังอะดังปัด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 
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้
เป็นยังไง
ข่อยเลี้ยวข่อยเมื่อเจอเพื่อนเพื่อนมากันเจอคือบักไฟครับอีหลี
อ่ะ
อีหลี ปาดคือหอดสางแจ้งหนาคือหอดทาเต้นคือหอดคุยางเอา
โอกาน้องปลายเป็นผู้แต่งหน้าทำผมให้ช่างประจำตัว
เออ ตี
จ้า
อย่าคิดว่าอยากเป็นน้องไพ่กูเด้อ
สิเป็นน้องไพ่จังได
แม่
ปู่สวัสดีครับ
พ่อคะ
ครับ
คิวพ่อแล้วค่ะ
ไปวันนี้เอาไม้มา
มันสิดีบ่ลูก
ดี
โอ้ยเนาะ
ถอดว่าเสือ ถ้าถอดเสือตัวข้างนอกออกสิเป็นตะเบิงเลยเด้
หนึ่งสองสาม แม่เสือสาวในตาสวยไม่หนูไม่ไม่เอาหยุด
นี่ หลอด
พ่อทำให้แมนแมนหน่อยสิ
เอา
เขา ถ้าพ่อทำแบบนี้นะเขาจะรู้ว่าพ่อเป็นอะไร
หนูเป็นอย่างตอนยาขิ้นเข็ดคือว่าว่าอย่างเอา
เอาก็คุณย่าเขาเป็นอยู่แล้ว
เอา
เอา
พ่อก็เป็นคือคุณย่าแม่
เนียนค่ะพวก
เอาเอาไอ้เอาสิ เอาให้นางพ่อใจ เราต้องแบบว่า
เฮ็ดแม่นแม่นเตีย
เขาบ่หวาน
เขาบอกเออเฮ็ด
เขาต้องเอาขมขม
เฮ็ดแบบบ่หวาน
แมน
ทำพร้อมกันนะบ่แม่นเออบ่
ค่ะ
ให้มันถึกใจให้มันถึกใจให้มันถึกใจซะ
หวานเด้อ เอาฟังไปก็ด้วย
ให้พ่อทำก่อนเถอะค่ะ
พ่อจะได้เกิดลูกก็เลยคุ้มกำเนิดพ่อซะก่อน
เดี๋ยวพ่อ
เอาเฮ็ดให้มันแม่นที่สุดเด้อ
หนึ่งสอง